MARU TV.
สวัสดีครับ พบกับผม MARU กับการตามล่าหอยทากสื่อสารในรายวันพีซ เทรชเชอร์ครูซครับ วันนี้ผมจะมาตามล่าหอยทากสื่อสาร กัน วันหนึ่งนะครับ เราสามารถหาหอยทากได้ วันละ 5 ตัวด้วยกัน ของก็สุ่มครับ แล้วแต่ดวงเลย มีเอ็เนี่ยตัวแรกที่ผมได้ก็คือเงิน ก็จะมีเงิน มีเต่า มีโคล่า แล้วก็มีหินสายรุ้ง ซึ่งผมเล่นมา ตั้ง 6 เดือนแล้วมั้งนะ <laughs> ยังไม่เคยได้เลยครับ ก็ใช้ดวงเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือ ไอ เนื้อฟื้นพลัง ตอนนี้ ก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ขาดอีก 4 ตัวครับ หอยทากเราสามารถหาได้วันละ 5 ตัวนะ มันจะรีทุกๆตีสองครับ ตีสองของทุกวัน ก็จะรีเป็นวันใหม่ ก็จะหาหอยทาก เจอแล้วอีกตัวหนึ่ง ก็จะหาได้ เพียงแค่ 5 ตัวต่อวัน ได้เงิน 2 ตัวเลยเว้ย โอเค ตอนนี้ขาดอีก 3 ตัวครับ เจออีกตัวละ ได้เต่าครับ ไว้เพิ่มเวล ขาดอีก 2 ตัว ดูสิจะได้อะไร การได้หินใส่ลุงนี่มันยากมากเลยนะครับ แต่เห็น มีเพื่อนๆบอกกันว่า ได้บ่อยมาก ได้ 2-3 รอบแล้ว ผมคิดว่า โอ้โห เขาคงดวงดีมากครับ <laughs> เพราะผมเล่นมาตั้งแต่เวล 1 จนถึงเวล 160 เอ้ย 176 ยังไม่ได้เลย ได้แต่โคล่านะครับ ตอนนี้ก็ ขาดอีกแค่ตัวเดียว ดูซิอยู่ไหน ไม่มีครับ ทำไง ทำไงก็ไม่ได้ ต้องรอครับ ก็คือ ถ้าเราหาหอยทากอีกตัวหนึ่งไม่เจอ หรือว่า หอยทากเราหาได้ไม่ครบ เราต้องเล่นด่านไหนก็ได้ครับ ด่านหนึ่ง แล้วก็มาไล่ตามหาอีก ก็จะมีโอกาส เจออีก แต่ว่า แล้วแต่ดวงเนาะ <laughs> ว่าจะได้อะไรกัน ได้เต่ามาตัวหนึ่งก็ใช้ ใช้กับตัวใหม่นี่แหละ คาโรไล ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ <laughs> ไม่เงินก็โคล่า ขอบคุณครับ